สวัสดีครับยังอยู่กับช่องทศกัณฐ์รามสูรนะครับผมวันนี้ก็ กินข้าวกันก่อนแล้วครับผมมามา ต้มยำครับต้มยำปลานิ่นนะครับ
อยากเทตอนลูกน้ำได้เนาะเตะน้ำ
ต้มยำปลานิ่นนะครับเนาะ แซ่บๆมื้อเที่ยง นี่ก็ส้มตำนะครับเนาะส้มตำ ตำแซ่บๆ ผัดผักบุ้งครับผัดผักบุ้ง การกินหลายแนวนะครับแต่ว่านี่รสเด็ดนะครับผม ส้มตำรสไอ้ต้มยำ ปลานิลนะครับ เออ หยิบมาจากบ่อนะครับเนาะ ไปหาปลามาเมื่อนี้ นะครับมามามาข้าวน้ำกันนะครับเด้อ แซ่บๆน้ำกันเนาะครับเนาะ ส้มตำครับ ต้มยำครับ ชูชีปลาทูนะครับนะ มาได้ครับมาได้ครับ แซ่บๆน้ำกันนะครับเนาะ มาครับมา ครับแซ่บๆน้ำกันครับผม